เขาป่าตองนะครับ เขาป่าตองยามฝนตกแล้วก็จังหวะเร่งด่วนประมาณสักสองทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สามารถทำความเร็วได้นะครับ นี่คือเขาป่าตองนะครับ ถ้าฝนตกนี่ล้อฟรีเลยนะครับทุกคน พอฝนแรงนี่ถนนแห้งเร็วมากเลยครับ เมื่อกี้ขึ้นมาเจอปัญหาแน่นอนครับ รถถ้ายางล้อ ดอกบางนะ ล้อฟรีแน่นอน เมื่อกี้เจอสองคันทั้งสองข้างนะครับ ล้อฟรีนะครับ ใส่ขึ้นไม่ได้ ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือเขาป่าตองที่เราค่อนข้างจะได้ยินข่าวกันเรื่อยๆนะครับทุกคน ค่อยๆทยอยลงไปครับ ล้อฟรีก็ล้อฟรีเลยนะวันนี้ ก็ต้องมีถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงในช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้ ดูนะครับ เป็นเมืองที่รถเยอะมากนะครับ ผมว่ารองจากกรุงเทพมหานครเลยละครับ สำหรับเมืองภูเก็ตนะครับ สวรรค์แดนใต้นะครับ สวรรค์แดนไข่มุกอันดามัน สวรรค์แดนใต้ ค่อยๆลงมาครับทุกคน ตอนนี้อยู่ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพ้นแล้วครับ อีกไม่นานก็จะพ้นแล้ว อีกนิดเดียวครับ ถนนแห้งเร็วมากเลยครับ วันนี้ฝนตกหนักมากครับ จังหวัดภูเก็ต โซนสนามบินแล้วก็ในเมืองไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่ว่าในสนามบินนี้ตก มากที่เลยทีเดียวนะครับทุกคน เอาละครับ ลงมาถึง พื้นดินแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอยู่บน เขาป่าตองนะครับ ค่อยไหลๆมาเรื่อยๆครับมันไม่ชันเท่าไหร่แล้ว รถมากนะครับรถมาก ชีวิตวุ่นวายเหมือนกับกรุงเทพมหานครเลยละครับไม่ต่างกันมาก มีเวลาก็ส่องให้ท่านได้ดูไปด้วยนะครับ โอเคครับลงมาถึงพื้นดินแล้วนะครับค่อยโล่งใจไปหน่อยครับทุกคน <coughs> เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ เขาบอกว่าไม่หลับนะครับ เมืองที่ไม่เคยหลับนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปส่องแถวริมหาดป่าตองในช่วงยามค่ำคืนให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ เมืองที่ไม่เคยหลับเนี่ยเหมือนกรุงเทพมหานครเลยแหละครับพี่น้อง ชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้ขวนขวายกันไปของแต่ละคนแต่ละอาชีพครับแต่ละวัน โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับทริปถัดไป โอเคครับสวัสดีครับ